ชุดนี้อยู่ที่ 16,900 พี่
เท่าไหร่นะ
ชุด 16,900 บาทค่ะ
16,000
ค่ะแต่ถ้า 15,900 มาเป็นเสียงกลางตัวเป็นธรรมดาค่ะ อันนี้มาเป็นดอก 400 วัตต์ อันนี้มาเป็น 300 วัตต์พี่ ค่ะ อันนี้มันเบรกแน่นกระแทกเป็นทรง BV ค่ะ
ตู้ใหญ่ลงตู้ใหญ่บ่ ตัวอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ 18เหรอคะ แต่ถ้าตัวใหญ่ 18อะชุดอะเริ่มต้นอะ25,900 พี่
25,900
ใช่ค่ะ 25,900 อยู่ฝั่งโน้นพี่ เนี่ยที่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ลองยกอะ ตัวนี้
อันนี้เสียงก็ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ แต่ มันเหมือนกันหมดไหมทุกชุด
เหมือนกันเหมือนกันพี่ อันนี้มาเป็น BV แล้วก็ฝั่งนี้ Audio ฝั่งนี้มันนุ่ม ถ้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ต้อง BV พวก BV เบรกแน่นดีค่ะ
ฟังตัวใหญ่ป่ะ
โอเคเดี๋ยวลองให้ค่ะ
เราลองดู
ได้ค่ะ 25,900 พี่ มันเป็น 18 หน้ากลาง 15 25,900
ไม่คิดอะไร ก็ดูยังคงไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเพียงใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี
ไปเล่นน้ำสงกรานต์เหรอพี่
ให้เธอกลับมายิ้ม
อันนี้ดังสุดเลยเหรอหรือปรับได้ดังกว่านี้
ยัง ปรับได้อีกนะพี่แต่อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันเนาะใช่
อ๋อ เอาแต่ละเพลงใช่ใช่ใช่
แต่ต้องถ้าเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยต้องตึ๊บตึ๊บอะพี่ เบรกตัว BV เบรก BV เสียงกลางตัวโน้ต เบรกแน่นๆนะพี่
ตัวนี้อ่ะแน่น
ตัวนี้แน่น
แน่นกว่าใช่ไหม
แน่นกว่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวตามนั้น
ได้พี่ตามสบายค่ะ
ก็โอเคตัวนี้
โอเคอยู่เนาะพี่เนาะ
ดังนี่กว่าชุดเล็ก
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
มันเสียงดังกว่าชุดเล็กอะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วพี่แต่ถ้าไปเล่นสงกรานต์ต้องตัวนี้แหละพี่ตัวโน้ตเอาไม่อยู่หรอก
เออเนาะ มันแพงเลยเท่าไหร่แล้วนะ
ต่างกว่าประมาณ10,000
စကုနေနေလို့ဆရာ
10,000 15,900 25,900ต่างกัน10,000ต่างกัน10,000พอดีอ่ะ
อืม
ใช่เลยต้องเส้น
ก็ได้ตัวชุดไหนได้ตัวไหนมั่ง
ได้มันเป็นเหมือน2 คูณ 2 15นั่นแหละพี่จะได้
อืม
power ตัวหนึ่งปรีตัวหนึ่งแล้วก็ตู้อย่างละ 2 ใบ
อันนี้เมื่อกี้ได้เปิดตัวไหน
ตัวล่างค่ะพี่ตัวล่างตัวเดียวนั่นที่หนูเปิดอยู่อ่ะใช่ตัวล่างตัวเดียวแต่ตัวนี้ไม่ได้เปิดไม่
อ๋อ อ๋อครับ
ได้อันนี้ค่ะ อันนี้ยังเปิดยังแค่ประมาณ10 โมงอยู่เลย อ่า เป็นไงพี่เสียง
ก็โอเคครับ
โอเค
ผ่านผ่าน ได้
ถ้าชุดอย่างนี้แนะนำมาเป็น18อย่างเดียวเลยพี่ต้องเล่นน้ำเล่นสงกรานต์อ่ะ
เอาตัวนี้ตัวไหน โอเค ตัวนี้เราฟังตัวนี้หน่อย
ได้พี่15เนาะ เป็นไงพี่
ก็ดีทั้งสองแบบนะ
ก็แบบคนละแบบกันนะเนาะ
อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะ
ดังอยู่แต่ก็มันสู้ตัวโน้นไม่ได้ไงอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันใช่ได้อยู่
เออได้อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เออนี่ก็ได้เหมือนกัน ได้ แต่ถ้าราคานะ
ราคาอันนี้อยู่ที่
ไม่ถือว่าราคามันก็โอเค
อันนี้ก็ราคาของเขาก็โอเคอยู่นะพี่ในตัวโน้นก็
ดังขนาด แต่ผมดูในนี้ทำไมมันไม่ถึงอะชุดตรงนู้นนะมันแค่เท่าไหร่ ผมติดตามเพจนี้มาเลย
ค่ะ
มัน
อ๋ออันนี้มาต่างกันที่เสียงกลางเปล่า
อ๋อที่เพิ่มขึ้นมา
แต่อันนี้เสียงกลางมาเป็น500วัตต์ไงพี่
อืม
ถ้าเนยไม่ถึงราคาก็อยู่ที่400วัตต์ หมายถึงเสียงกลางอย่างเดียวนะพี่เสียงกลางมันเป็น400วัตต์
แบบนั้นบอกเก่ง แบบนี้ เอาแบบนี้เนาะ แต่มันแต่ว่าตู้มันใหญ่ว่ะ โลกหัก เออ อะอย่างนี้มันจะเล็กกว่าป่ะ
อันนี้มันจะเล็กกว่าอันนี้มาเบสอะไม่ได้แน่นเท่านี้นะพี่อันนี้เป็นนุ่มๆลอยๆค่ะ
ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ใช่ตัวที่อันเนี้ยเล็กกว่าที่เล็กกว่าแต่มันเป็น18เดียวกัน18เหมือนกันแต่มันเป็นตัวโน้นมันนุ่มลอย
เล็ก
แต่ตัวนี้เบสแน่นกระแทก
เป็นใหญ่อะดิ เนาะ มาครับ
ไม่ค่อยต่างกันนะพี่
อืม
ถ้าเรื่องตู้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่สูงนิดเดียวแต่น้ำหนักก็ไม่ค่อยต่างกันตัวโน้นก็18ขนาดเท่ากัน
สูงนิดเดียวพอเก่งความสูง
มาต่างกันที่ความสูง
ตอนนี้ปะ
<laughs>
ซื้อแล้วจบเลยเนาะ
ใช่
จบเลย ทีเดียว
ตัวนี้ทีเดียวเลยพี่
แต่นี่ก็ดังดี
อันนี้ก็ดังดีอยู่อันนี้ก็ดังดีอยู่มาเป็นคนละแบบกันไงพี่แต่อันนี้มาเป็นหน้า18อะเนาะ
พอเราเปิด พอเราฟังนาน
นู้นเป็นหน้า15กลาง12เอาเป็น18ไหมพี่
รุ่นนี้เลยครับ
ชุดนี้เลยใช่ไหมคะเพิ่มสายลำโพงไหมพี่เนื้อแถมเนื้อชุดอะมันมีแค่2
อันนี้มันยาวเท่าไหร่
เมตรถ้าเพิ่มอีกก็หนูบวกเพิ่มเมตรละ 30 บาท
เอายาวหน่อยเนาะ
ถ้าพี่จะแยกฝั่งก็คือ
แยกครับ ประมาณเท่าไหร่ถ้าแยกเท่าไหร่แยกเนี่ย
ประมาณ ก็แล้วแต่พี่ว่าพี่จะแยกกี่เมตรอะ
แยกเมตรแยก
แต่ถ้า 5 เมตรอะ
สัก 5 เมตรนู่นแหละระดับต้อง5 เมตรถ้าแยกเอาต้อง5
แต่อีช่องนี้มันไม่อยู่ที่
เมตรขึ้นนะ
อีห้องหนึ่งอะมันเป็น4 เมตรอะหน้าขนาด4 เมตรอะพี่แยกประมาณ5 เมตรใช่ไหม
แยกประมาณ5 เมตร
5 เมตรอะพี่จ่ายตังแค่3 เมตร
อืม
90 บาทต่อเส้น ค่ะ เอาทั้ง4 เส้นเลยเนาะพี่เนาะค่าสายก็อยู่ที่
สี่เส้นเลย
180 360 บาทค่ะ เอาเส้นนี้เลยเนาะพี่20,000
นี่เอาดีแบบดีอ่ะผมเป็นคนไหน คนขายแนะนำชุดนี้ค่ะของ 18ก็คือว่าชุดนี้ค่ะโอเค
ดีเลย ดีเลย ใช่ 18 ตัวนี้เลยใช่ค่ะแต่ตัวนี้หนูบอกก่อนว่ายังโดนน้ำไม่ได้นะพี่แต่ถ้าเวลาพี่จะเล่นน้ำก็คือแยกกันน้ำ
โอเค ครับ
ห่างๆหน่อยก็ดีนะพี่แต่ถ้าตามโดนไม่ใช่โดนไม่ได้โดนได้อยู่ตามน้ำเขาจะพองขึ้นมาแต่อนาคตกลัวมันไม้มาเปื่อ อ่ะตามนี้เลยเนาะพี่เนาะ25,900เพิ่ม5 เมตร4 เส้น
ครับ
โอเคพี่จะรับไปเองเนาะ
รับเองครับ
โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิด
มีกล่องอะไรใส่ไหม
มีใส่กล่องให้ค่ะ
โอเค
แต่ข้างบนไม่มีกล่อง ข้างบนกล่องหมด
กลัวฝนเนี่ย กลัวฝน
พันพลาสติกให้
โอเค
โอเค
ฝนตกแน่วันนะ ดูแล้วฝนตกแน่จะกลับบ้านด้วยไง
อ๋อถ้างั้นนะหนูตัวนี้ไม่ใส่กล่องหนูพันพลาสติกให้ทั้ง4ตัวเลยโอเคไหมพี่
กลับ มีกล่องไหม
มีกล่องอยู่แต่ถ้าใส่กล่องอ่ะหนูไม่แนะนำแต่ถ้าพี่กลับต่างจังหวัดใช่ไหมหนูไม่แนะนำแต่ต้องผ่านพลาสติกกว่ามากลางทางเจอฝน
การพันพลาสติกก็ได้กันน้ำได้
โอเคผ่านพลาสติกให้ทั้ง4ตัวเลยแต่พลาสติกอะช่วยได้แต่กล่องอะช่วยไม่ได้นะพี่โอเคค่ะ
ครับ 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 ครับครับครับ
ค่ะ